สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน วันนี้จะมาวิเคราะห์ภาพพุทธประวัติจากหนังสือเลขทิพย์ ภาพพุทธประวัติจากหนังสือเลขทิพย์ ภาพบน นี่ภาพบนนะคะ ภาพบนเด้อ ภาพบนนี่ก็เป็นภาพสี่คนนี้หามคนตายเนี่ย คนตายนี่ตายก็คือศูนย์เนี่ย ตายก็คือศูนย์ ศูนย์ สี่คนหามนี่ก็เป็น 04 แล้วก็สองคนดู นี่สองคนดู บนเด้อค่ะเด้อ วิเคราะห์เลขออกมาเนี่ย บนเป็น 042 แฟนคลับสิมักนำบ่น้อนี่เนาะ วิเคราะห์ออกมาภาพนี่เป็น 042 เด้อค่ะ ตายก็คือศูนย์ หามสี่คนก็คือสี่ เบิ่งสองคนก็คือสอง 042 มักนำบ่ค่ะ งวดวันที่ 16 สิงหา 2514 64 เด้อค่ะ อันนี้มาวิเคราะห์เลขล่างค่ะ จากภาพพุทธประวัตินี่แหละจ้า ภาพล่างก็คือเลขล่างเนาะ เลขท้าย เลขท้ายลอตเตอรี่นะคะ อันมีนอน นี่นอน นอนก็คือหนึ่งค่ะ นอนหนึ่ง นี่เพิ่นสิหนีนี่ เพิ่นเห็นเมียกับลูกเพิ่นนี่ นอนเนี่ย นอนแล้วเพิ่นก็บ่มักบัดนี้ ลูกเพิ่นชื่อราหูเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิหนีอันนี้ค่ะ นอนก็คือหนึ่ง หนีก็คือหนึ่งคือกัน แปลออกมาเป็นตัวเลขค่ะ หนีก็คือหนึ่ง และมีภาพอยู่สามคนนี่ หนึ่ง สอง สามนี่ มีภาพอยู่สามคน ถ้าแปลออกมานี่ ภาพสามคนนี่ก็คือสาม สรุปแล้วเลขล่างเนาะ เลขล่างนี่ก็คือเลข 13 ค่ะ 13 ค่ะ 13 เด้อจ้า เลขบน เลขบนก็คือ นี่เพิ่นมีคนตายเนาะ ตายก็คือ 0 เลข 0 หามสี่คนนี่ก็ 4 ค่ะ 4 4 และอันนี้มี อันนี้ก็ 2 สองคนเบิ่งเขาหาม ก็เป็น 042 ค่ะ มักนำบ่จ้า 042 ถ้ามักก็กดไลค์กดติดตามให้เด้อจ้า บางเทื่อสิบ่พลาดเด้ค่ะ งวดต่อไปก็สิบ่ได้พลาดค่ะ งวดเมื่อกี้นี่ก็วิเคราะห์ออกมานี่ก็แม่นอยู่เด้ค่ะ แม่นอยู่จ้ะ แม่นอยู่ งวดเมื่อกี้นี่ บัดนี้งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นี่ เป็นภาพพุทธประวัตินี่แหละจ้า ของพระพุทธเจ้าเนาะ นี่ค่ะ สรุปได้ว่าบน 042 ล่าง 31 ค่ะ ก็ขอจบการวิเคราะห์ภาพพุทธประวัติจากหนังสือเลขทิพย์ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อจ้า จะบ่ได้พลาดงวดต่อไป สวัสดีจ้า